สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับผมอีกคือเก่านะครับ กับช่องน้าศักดิ์มักเลาะนะครับ มื้อนี้ผมก็สิพามาเบิ่งทุเรียนอยู่อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ แปลงทดลองนะครับ เพิ่นปลูก 2 ไร่กว่านะครับ 2 ไร่กว่า มาเบิ่งลูก ย่างเบิ่งลูกนำกัน เดี๋ยวผมสิพาเลาะสวนเพิ่น สวนนี้เพิ่นเปิดให้ชมได้นะครับ เปิดเข้ามาชมได้ แล้วก็ผู้ใดสนใจอยากซื้อก็ไปซื้ออยู่หน้าสวนได้เลยครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุเรียนกำลังออกลูกนะครับ ออกลูกแล้วก็ เนื่องด้วยปัญหาโควิดก็เลย ทุเรียนก็เลยหลุดจองหลายนะครับ ตอนนี้ทุเรียนกองเต็มอยู่หน้าบ้านเพิ่นอยู่ครับ ผู้ใดอยากมากินก็มากิน ซื้อกินสดสดได้เลยนะครับ ทุเรียนอินทรีย์นะครับ บ่ได้ใส่สารเคมี เอา มาเบิ่ง ผมสิพาเลาะเบิ่งบัดนี้ มาเบิ่งต้นทุเรียนครับ ต้นทุเรียน 8 ปีนะครับ นี่ล่ะครับ ต้นส่ำนี้ล่ะครับ เบิ่งหน่วยเอาโลด เบิ่งห่างต้นเพิ่นก็ปลูก 3 นะครับ เบิ่งหน่วยเอา เบิ่งดู ป๊าด ดกคัก เบิ่งเอาโลด ทุเรียนภูเขาไฟครับ เบิ่งเอาโลด พี่น้องเอ้ย ตาออนซอนเนาะ โอ้ย อยากจกมาก่นมาปลูกบ้านจักต้นเด้เนาะพี่น้อง เบิ่งต้นพี้ครับ เบิ่ง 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 เบิ่งต้นพี้ ป๊าด ดกคัก ดกแต่เหง้าจนฮอดปลายครับพี่น้อง ปาด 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 เบิ่ง เบิ่งครับ เบิ่งเห็นบ่ครับ สปริงเกอร์ข้างล่างนะครับ เพิ่นใช้สปริงเกอร์รดนะครับ ปุ๋ย ทุเรียนอยู่นี่นี่
หือ
ขาดปุ๋ยได้แต่ขาดน้ำบ่ได้นะครับ
บ่พี่ไปพากย์ทีหลัง
เพิ่นว่าให้ฟังดอกว่า
พี่บ่พากย์
มาเบิ่งครับ มันก็มีต้นน้อยต้นใหญ่นะครับ แต่ว่าลูกก็ประมาณนี้ล่ะครับ มีต้นดกแหน่บ่ดกแหน่ แต่ว่าก็ให้ผลผลิตพอสมควรครับ ปีนี้ครับ มีต้นน้อยต้นใหญ่สลับกันไป เดี๋ยวผมสิพาย่างเลาะให้ทั่ว เพิ่นบ่ได้ปลูกอย่างเดียวเด้อครับ มีเงาะนำนะครับ สังเกตเห็นด้านข้างเพิ่นสิปลูกเงาะริมกำแพงนะครับ มันสิมีเงาะอยู่ แต่ว่าปีนี้ก็บ่ทันได้เห็นผลดอกนะครับ ลองเบิ่งปีหน้าปีฮือ ป๊าด ออนซอนเพิ่นเนาะครับ เห็นบ่ครับ น้อยน้อยส่ำนี้ก็เฮ็ดได้เด้อ สวนบ่จำเป็นต้องเป็นสวนใหญ่นะครับ บางคนคิดว่าเฮ็ดสวนใหญ่ใหญ่ก็ได้ มันก็เมื่อยเราเนาะครับ เฮ็ดสวนน้อยน้อยมันก็ดูแลทั่วถึง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหมากทุเรียนเพิ่น ตาออนซอนเนาะ โอ้ย อยากเอามีดมาหลอยกินเด้ เบิ่งเอาโลดครับ ข้างเทิงก็มีพู้นน่ะ ดกคัก ตอนนี้เป็นตอนแลงนะครับ แลงแลงนะครับ มาถึงสวนแลงแลงก็พามาเลาะเบิ่งนะครับ แสงกำลังดีดีสวยสวย พระอาทิตย์ตกดินนะครับ ตาออนซอนเนาะ ปลูกจักบ้าน ปลูกอยู่บ้านได้จักต้นก็ดีเดะเนาะครับ พอได้กินบ่ต้องปลูกหลาย บ้านละต้น พอกินครับ นี่เบิ่งต้นเงาะเพิ่นด้านข้างนี่ ผมสิพาย่างมาเลาะเบิ่งริมตามกำแพง เลาะเป็นร่องเป็นร่องไป เบิ่งครับ สังเกตเบิ่งแต่ละต้นเพิ่นนะครับ เพิ่นพูนดินเดะ พูนดินแล้วก็ปลูกแบบพูนนะครับ พูนดิน ผมแอบถามเพิ่นว่าการปลูกแบบพูนดินนี่คือบ่ให้รากนะครับ บ่ให้รากมันเน่านะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่เป็นพื้นที่ค่อนข้างว่าเป็นพื้นราบจักแหน่จักหน่อย เวลาเขาให้น้ำจั่งซี้ น้ำมันสิไหลลงออกจากด้านข้างนะครับ มันจั่งบ่ขัง รากก็สิบ่เกิดเน่านะครับ ก็สิบ่มีเชื้อรา เบิ่งหน่วยเพิ่นครับ ป๊าด ตาออนซอนเนาะ เบิ่งเบิ่งครับ ป๊าด เบิ่งผมสิเบิ่งต้นนี้ เบิ่งโลดข้างเทิง เป็นจั่งใดดกคักบ่ พู้นน่ะ ข้างหลังก็มีคนมาชมสวนคือกันครับ เสื้อเขียวข้างหลังพู้น เขาก็มาเบิ่งคือกันนะครับ มาจาก เห็นว่ามาจากช่องดัง นะครับ บรรยากาศดีๆยามแลงเนาะครับ มาเบิ่งนำกัน ป๊าด เบิ่งเบิ่งต้นนี้ครับ เตี้ยติดดินก็มีทุเรียนครับ เบิ่งเอาโลด ฟุตหนึ่งเนาะ จากไม้ วัดจากไม้บรรทัดจากต้นขึ้นมา นี่ครับ ทุเรียนที่เขามัดไว้นี่ ผมก็บ่รู้ด้วยเนื่องด้วยเหตุผลอิหยังที่เขามัดลูกมันไว้กันลมหรือกันหยังผมก็บ่เข้าใจคือกันนะครับ หรือว่าจองก็บ่รู้คือกัน เห็นมัดไว้เป็นหน่วยเป็นหน่วย หรือว่าแก่นี่ เดี๋ยวสิลองไปถามเจ้าของสวนเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นมัดไว้เฮ็ดหยังนะครับ แต่ว่าผมเดาเอาน่าจะมัดไว้เพราะว่ากันลมนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝน ลมก็อาจสิแรงแหน่ เลาก็สิมัดไว้กับต้นนะครับ บ่ให้ลูกมันแกว่งนะ ผมว่าอันนี้คือการเดานะครับ ต้นนี้ได้เอาไม้ค้ำครับ ต้นน้อยก็มีลูกเนาะ มีหน่วยเนาะ ตาออนซอนคัก เบิ่งเอาโลดหน่วยคู่ ป๊าด บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะ ลมเย็นเย็น มีสวนจั่งซี้อยู่บ้านเนาะ คือสิสบายเนาะครับ เบิ่งต้นนี้ บางต้นก็บ่มีลูกนะครับ บ่ได้ให้ลูกทุกต้น แต่ว่าก็โดยรวมแล้วก็ถือว่าให้เกือบทุกต้นนะครับ บางต้นที่มันยังน้อยอยู่ก็บ่มีลูก เนี่ยครับต้นนี้ เบิ่งหน่วยมัน ไสล่ะ เอามีดมาปาดกินเบิ่งกันนะ โอ้ เป็นตาแซ่บคัก นี่ล่ะครับ สวนเพิ่นรกเตียนดีนะครับ เพิ่นสงสัยเพิ่นหัวก็ตัดหญ้าใหม่ใหม่ เอ้า สิพาย่างเลาะมันเกือบซุต้นพู้นล่ะมื้อนี้ ย่างจนวินพู้นล่ะ เบิ่ง โอ้ ยอดมันยังขึ้นได้อีกเนาะ แตกยอดเรื่อยๆครับ สังเกตจากทุเรียน สงสัยระบบน้ำดี โอ้ ผู้บ่าวเสื้อเหลืองแหม ปาดปาดพาผู้สาวมาถ่ายรูป เบิ่งสวนทุเรียนเพิ่น โอ้ งามคัก งามคัก ผู้ใดอยากปลูกก็ลองมาปรึกษาเพิ่นเบิ่งได้เด้อครับ ปรึกษาได้ฟรีนะครับ เพิ่นบอกหมดล่ะครับ หรือว่าใครอยากได้ต้นพันธุ์เอาไปปลูกอยู่บ้าน ก็ลองมาสอบถามเพิ่นเบิ่งนะครับ ลองเข้าไปใน Facebook นะครับ สวนทุเรียนสามชัยนะครับ มันก็สิขึ้นใน Facebook ก็ลองกดลงมานะครับ มันก็สิมีเบอร์โทรอยู่ด้านล่าง เบิ่งหน่วยนี้ เบิ่ง ผมสิจับให้เบิ่งนี่ มีคนเห็นบ่น้อ เด็ดเอาซะบ่หน่วยนี้ เอ้ย คักคักคัก โอ้ บรรยากาศยามแลงนี่ ดีแท้ครับ บ่ร้อนครับ สวนทุเรียนเพิ่นนี่อยู่หลังบ้านเพิ่นเลยเด้อครับ คันมาหน้าบ้านอาจสิบ่เห็นเด้อครับ ต้องมาหลังบ้านนะครับ ผมก็หลงอยู่รอบหนึ่ง มาเบิ่งต้นพี้ โอ้ย อยู่ข้างในพู้นครับ ตาออนซอนเนาะ ต้องคนมักทุเรียนนะครับ ต้องคนมักทุเรียนคือผมนี่ ผมเป็นคนมักทุเรียนก็เลยออนซอนทุเรียนแหน่จักหน่อยนะครับ มีโปรเจกต์สิไปปลูกอยู่เรือนแน่นอนครับ แต่ว่ายังหาพื้นที่หาต้นพันธุ์บ่ทันได้ได้ครับ ก็สิได้นำสวนเพิ่นนี่ล่ะ เบิ่งโคนครับ เบิ่งการให้น้ำของเพิ่นเด้อ นี่ครับ ใช้ระบบสปริงเกอร์ทุกต้น หลุมนี้เพิ่นปลูกสามต้นนะครับ ก็เกิดนะครับ สามต้น บ่แม่นว่าปลูกหลายแล้วสิบ่เกิดนะครับ สงสัยเพิ่นต้องทดลองปลูกแน่นอน หลุมเดียวสามต้นนะครับ ก็ให้ผลผลิตได้คือกันนะครับ นี่เบิ่งดูลูกครับ ไซส์สวยๆครับ ไซส์ 2 โล สวยๆเลย ไปชมกันครับ เนี่ย ต้นนี้เราปลูกสองต้นเห็นบ่ครับ สปริงเกอร์สองต้น ก็ยังให้ลูกได้นะครับ ลูกนี้สวยครับ ไซส์สวยเลย ไซส์สวยๆเลย ต้นน้อยๆก็ให้ลูกเด้อครับ โอ้ย เบิ่งดูจากข้างเทิง ลงมาข้างล่างนะครับ โอ้ เป็นตาออนซอนคัก เพี้ยครับ เบิ่งโลด ดกคักครับต้นนี้ เดี๋ยวเอาเชือกผูกไว้ เดี๋ยวง่ามันสิหักนะครับ เพราะว่าแต่ละง่านี่เพิ่นจ่งไว้หลาย อันนี้คือเพิ่นเอาออกไปแล้วนะครับ ส่วนหนึ่ง ได้ตัดไปแล้ว ตัดขายไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็ยังมีทุเรียนอยู่ ถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากสิลองชิมเบิ่ง รสชาตินี่คอนเฟิร์มได้เลยครับว่าแซ่บครับ อร่อยแน่นอน เพราะว่าซื้อชิมแล้วนะครับ ทุเรียนสามชัยเปลือกบางครับ เปลือกบางเม็ดเล็กนะครับ ไม่หวานมากนะครับ บ่หวานมาก กรอบนะครับ หอมนะครับ ต้นนี้ก็ค่อนข้างสิดกพอสมควรครับ จากที่เบิ่งด้วยสายตาก็น่าจะเกิน 10 นะครับ ต้นนี้ต้นน้อยๆนะครับ เกิน 10 แน่นอนนะครับ เบิ่งเพิ่นมัดไว้นะครับ เบิ่งเพิ่นมัดเอาไว้ สงสัยย้านเหี่ยบ่หือ ย้านคนลักบ่มัดไว้นี่ รึจั่งใด เนี่ยครับ ต้นติดเรือนเบิดเลยนี่ ดกคือกันต้นนี้ เพิ่นที่เห็นโล่งๆนี่ก็บางส่วนเพิ่นเก็บไปแล้วนะครับ เก็บไปขายแล้วนะครับ อยู่หน้าบ้าน นี่ครับ แฮ่งเบิ่งแฮ่งเป็นตาออนซอนของเพิ่นเนาะ เนี่ยครับ โอ้ หลายคัก เพี้ย ยังบ่หมดเด้อครับ ยังมีอีก 2 ไร่เท่าที่นับเบิ่งนี่ น่าจะเกินนะครับ น่าจะเกิน 30 ต้นนะครับ โอ้ มีเพื่อนยากมาเฝ้าสวนพร้อม เพื่อนยากมาเฝ้าสวนพร้อมนะครับ ย่างไปย่างมาก็วนอยู่ต้นเก่าคือเก่าหั้นล่ะครับ ดกคักออนซอนทุเรียนเพิ่น เนี่ย ย่างกลับมาพี้แล้วบัดนี้ โอ้ หลายคัก เบิ่งมันพูนดินต้นเห็นบ่ครับ เบิ่งระบบสปริงเกอร์นะครับ สังเกตนะครับ เลาสิพูนดินขึ้นมาจักหน่อยนะครับ แล้วก็ปลูกไว้ แล้วก็ให้น้ำโดยระบบสปริงเกอร์นะครับ เนี่ยต้นนี้นะครับ ต้นสวยนะครับต้นนี้ ต้นสวยเลย หน่วยนี่สงสัยเอาไปแล้วบางส่วน นะครับ ต้นนี้ก็สวย เนี่ยครับ สามหน่วยกำลังเป็นตากินเลยครับ หน่วย 2 โล บรรยากาศยามแลงครับ เย็นสบายดี รกคัก แฮ่งเบิ่งแฮ่งออนซอนครับ แฮ่งเบิ่งแฮ่งอยากปลูก เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนครับ ก็เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหลัง เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งสวนใหม่จั่งใดก็คอยติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมแหน่เด้อครับ